สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ประจำเดือนกรกฎาคม 2563 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ ไพ่ใบแรกปรากฏไพ่7เหรียญนะคะ คือคนที่ได้ไพ่7เหรียญในตำแหน่งไพ่เจ้าชะตาถือว่าเป็นเดือนที่น่าจะมีโอกาสในเรื่องของการงานและการเงิน ลักษณะ7เหรียญก็คือคนที่กำลังมองความสำเร็จนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินหรือการทำธุรกิจหรือกำไรนะคะในช่วงเดือนนี้อยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการลงทุนเกิดขึ้นด้วยนะคะไพ่8เหรียญนะเข้ามากระทบโอ้โหการเงินนะคะถือว่ามีความโดดเด่นนะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนถ้าเรามองแบบนี้คือการเงินมีการยกระดับตัวเลขที่ดีมากขึ้นจาก7เป็น8นะคะก็มองว่ารายได้ดีๆหรือการเงินดีๆจะเข้ามาแน่นอนนะ ไพ่5ดาบนะอาจจะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าไปมีปัญหากับผู้ใหญ่หรืออย่าไปมีปัญหากับคนที่มีอำนาจเหนือกว่าคือปัญหากับ หัวหน้างานก็ได้นะคะหรือว่าปัญหากับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องระมัดระวังลดอีโก้ลงประนีประนอมให้มากๆนะคะไม่อย่างนั้นจะทำให้สูญเสียโอกาสที่ดีไปได้ ไพ่3เหรียญนะคะคือการทำงานยังส่งผลในด้านดีนะคะหรือธุรกิจก็ยังส่งผลในเรื่องของกำไรเรื่องของรายได้พิเศษคือ3เหรียญอย่างที่บอกไปแล้วเป็นคนที่มีโชคหรือมีดวงในเรื่องของการทำงานหรือการเงินจะได้รับการสนับสนุนนะคะหรือมีลูกค้าประจำนะคะ ไพ่5ไม้นะคะต้องระมัดระวังปัญหาการทำงานนะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นนะตำแหน่งนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรหลานนะคะหรือเรื่องของบริวารลูกน้องนะคะซึ่งน่าที่จะมีเรื่องของปัญหาการงานเกิดขึ้นด้วยนะ ไพ่8ถ้วยนะคะอาจจะมีเรื่องของปัญหานะคะเกิดขึ้นกับผู้ใหญ่อย่างที่บอกไปแล้วตำแหน่งนี้คือผู้ใหญ่ใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงอาจจะเป็นหัวหน้าหรือคุณแม่ก็ได้นะคะหรือในเรื่องของสถานที่นะคะหรือในเรื่องของช่วงเวลาทำงานเนี่ยมีโอกาสที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะอาจจะเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนสำนักงานร้านค้าหรือเปลี่ยนในช่วงเวลาทำงานก็ได้นะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะเพราะ8ถ้วยก็เป็นอารมณ์ที่ไม่ค่อยที่จะสดใสเท่าไหร่พระจันทร์หม่นหมองหรือมีความคิดนะที่อาจจะทำธุรกิจช่วงกลางคืนเพิ่มมากขึ้นอันนี้ถือว่าส่งผลดีนะ ไพ่9ไม้นะคะเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังปัญหาการทำงาน นะคะความเครียดนะคะหรือในเรื่องของการทำงานเนี่ยค่อนข้างส่งผลในช่วงเดือนนี้ฉะนั้นต้องควบคุมในเรื่องของการทำงานนะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของอารมณ์คือต้องใช้ประสบการณ์เข้าไปแก้ไขนะคะแล้วก็ต้องอยู่นิ่งๆรอดูสถานการณ์ไปก่อน ไพ่6ไม้นะคะคือการทำงานจะประสบความสำเร็จแน่นอนแต่ต้องใช้เวลานะคะ ไพ่เดอะมูนอยู่ในตำแหน่งที่9คือมีความเครียดนะมีเรื่องของความไม่สบายใจเกิดขึ้นมีความกังวลใจมีความกดดันนะคะแล้วรู้สึกว่ามีโอกาสที่จะ ถูกทรยศหักหลังอะนะคะถูกนินทาใส่ร้ายป้ายสีนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วยนะคะฉะนั้นก็มีความรู้สึกที่ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะ ไพ่เจ้าชายดาบนะคือมีเรื่องของปัญหานะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารนะคะหรือมีเรื่องของปัญหาการงานติดขัดเกิดขึ้นนะคะแต่เจ้าชายดาบมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารลูกน้องอยู่แล้วนะซึ่งหน้าที่จะเข้ามาฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยถ้ามองดูแล้วก็เป็นเดือนที่การเงินนะคะหรือการลงทุนยังดีมากๆแต่ในความรู้สึกมีความกังวลใจละกังวลใจเรื่องของอะไรกังวลใจเรื่องของผู้ใหญ่นะคะแล้วก็เรื่องของคู่แข่งทางการค้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปัญหาในเรื่องของการทำงานปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารนะคะในช่วงเดือนนี้มีโอกาสที่จะเข้ามา การทำงานนะคะของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนแล้วนะคะมองว่าธุรกิจการงานอาจจะส่งผลในด้านดีนะคะแต่ก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาหรือความล่าช้านะคะหรือมีเรื่องของความขัดแย้งบางอย่างนะที่ทำให้เรื่องของการทำงานนะอาจจะติดๆขัดๆมาก่อนหน้านี้เช่นเดียวกันนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะคือช่วงต้นเดือนเนี่ยการทำงานมีความโดดเด่นมากๆนะคะธุรกิจการงานส่งผลในด้านดีมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือธุรกิจที่ลงทุนลงไปเนี่ยก็มีเรื่องของข่าวดีนะคะแล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีด้วยนะพอเข้าสู่กลางเดือนถึงปลายเดือนเริ่มกลับมามีปัญหาอีกแล้วนะคะมีเรื่องของอารมณ์นะคะมีความขัดแย้งกับผู้ใหญ่นะคะมีปัญหากับผู้ร่วมงานนะหรือมีเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารนี่แหละกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะทำให้เรื่องของการทำงานอาจจะติดขัดหรือไม่ค่อยที่จะเคลื่อนไหวในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนเท่าไหร่ฉะนั้นนะคะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้มากๆนะคะ ไพ่การทำงานของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะคือไพ่ไม้เนี่ยก็ปรากฏไพ่5ไม้คือปัญหาความขัดแย้งหรือความล่าช้าในเรื่องของการทำงานจะเข้ามานะคะโดยเฉพาะตำแหน่ง5ไม้อยู่ในตำแหน่งของบริวารด้วยแล้วก็มีไพ่9ไม้นะคะคือก็ติดขัดในเรื่องของการทำงานมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานหรือนะคะบางคนก็บริวารนะคะค่อนข้างเปลี่ยนบ่อยเลยนะคะหรือมีปัญหาด้านนี้นะคะแต่ก็มีไพ่6ไม้ปรากฏขึ้นเช่นเดียวกันฉะนั้นโอกาสหรือความสำเร็จในเรื่องของการทำงานนะคะก็น่าที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนฉะนั้นสิ่งที่ต้องรอบคอบในช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะคะก็คือในช่วงต้นเดือนเนี่ยการทำงานส่งผลในด้านดีทำงานให้เต็มที่นะจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะหรือมีเรื่องของโอกาสที่ดีเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะปัญหาทุกอย่างที่เข้ามาคือเกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์ทั้งนั้นเลยถ้าลดในเรื่องของอารมณ์หรืออีโก้ลงได้โอกาสดีๆยังกลับเข้ามาอยู่สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานปรากฏไพ่3ไม้ เป็นเดือนที่การทำงานจะมีการขยับขยายนะคะ หรือมีโอกาสที่ดี บางคนก็อาจจะมีสาขามากกว่า1สาขา หรือบางคนอาจจะต้องได้ร่วมงาน 2-3 คนขึ้นไปนะ มีการโฆษณาหรือเผยแผ่ในเรื่องของธุรกิจการงานหรือผลิตภัณฑ์หรือสินค้า แล้วมีคนรู้จักมากขึ้น ฉะนั้นมองว่าการทำงานจะมีการขยับขยายหรือเติบโตมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินค่อนข้างดีถึงแม้ว่านะคะ ก่อนหน้านี้รายได้ที่เข้ามาเนี่ยนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเงินที่รู้สึกว่าไม่เป็นไปตามที่วางแผนเอาไว้นะคะ หรือการเงินที่เกิดขึ้นนะคะ ก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ แต่พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ อิทธิพลของไพ่7เหรียญและ8เหรียญ เป็นการบ่งบอกว่าการเงินหรือรายได้ค่อนข้างดีนะคะ คือ7เหรียญเนี่ยการเงินหมุนเวียนคล่องตัวนะ ระดับการเงินก็คือตั้งแต่ 10,000 ถึง 20,000 ขึ้นไป 8 เหรียญเนี่ยคือ 30,000 ขึ้นนะคะ ฉะนั้นมองว่าการเงินของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยจะมีเรื่องของรายได้หรือเม็ดเงินเข้ามาในช่วงเดือนนี้ แต่ก็ต้องรอบคอบค่าใช้จ่ายในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนด้วยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะ แต่มองว่าไพ่เหรียญสวยๆนะคะ 7เหรียญกับ8เหรียญนะคะ การเงินดีมากๆนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินปรากฏไพ่นักมายากลนะ เป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องของการหารายได้ หรือมีความคล่องตัวนะคะ ในเรื่องของการหาเงินมากๆ เก่งในเรื่องของการหาเงินมีความคล่องตัวรายได้ค่อนข้างดีนะคะ แต่ก็เป็นคนใช้เก่งนะ คือหาเก่งก็ใช้เก่งเหมือนกันนะ ฉะนั้นมองว่าในช่วงเดือนนี้รายได้ดีๆยังเกิดขึ้น โดยเฉพาะอาจจะมีความคิดนะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนรถ หรือมีเรื่องของการซื้อรถเกิดขึ้นนะคะ ก็มองว่าการเงินยังดีแต่วางแผนสักนิดนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยมองว่าเป็นเดือนที่นะคะคนโสดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีโชคในเรื่องของความรักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรักนะ แต่ผู้ใหญ่นะคะ หรือคนใกล้ชิดนะคะ ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือความสัมพันธ์ที่เข้ามาเนี่ย ความรักมันก็ยังไม่ค่อยที่จะลงตัว หรือยังไม่ค่อยราบรื่นนะคะ ยังไม่ค่อยมีเวลาพัฒนาอย่างเต็มที่นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็ต้องปรับในเรื่องของความสัมพันธ์รักให้มากที่สุด อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีปัญหาโดยเฉพาะช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนเนี่ย เริ่มที่จะมีเรื่องของความว้าวุ่นใจ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของชีวิตรักเกิดขึ้น ฉะนั้นต้องพูดคุยปรับความคิดปรับความเข้าใจกันให้มากๆ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักปรากฏไพ่9ถ้วยนะ คือสำหรับคนโสดแล้วเนี่ย9ถ้วยคือพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาการคบซ้อนด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็ต้องปรับความสัมพันธ์กันให้มากๆ 9ถ้วยคือคนเจ้าชู้นะ ฉะนั้นคู่ครองคนรักอาจจะเป็นคนเจ้าชู้นะคะ หรือสร้างในเรื่องของปัญหาความรักให้ ฉะนั้นต้องพูดคุยกัน แล้วก็ปรับความสัมพันธ์กันให้มากๆ ส่วนในเรื่องของสุขภาพล่ะคะ ต้องระมัดระวังปัญหาโรคเครียดนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่นอนไม่ค่อยหลับนะ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการปวดกระดูก ปวดกล้ามเนื้อนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ อาการอักเสบในช่องปากนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ระบบทางเดินหายใจ ระบบประสาท สมองแบบนี้นะคะ แล้วก็โรคเครียดน้ำเหลืองไม่ค่อยดี น้ำหนักตัวหรือฮอร์โมนนะคะ อาการเจ็บคอ เจ็บกล้ามเนื้อนะคะ หรือว่าน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ต้องดูแลสุขภาพให้มากๆด้วย ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพปรากฏไพ่9ดาบ เป็นไพ่ที่มีปัญหาสุขภาพนะคะ คือโรคเครียด โรคไมเกรนนะคะ หรือมีโรคประจำตัวเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ต้องดูแลสุขภาพให้ดีต้องรอบคอบนะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงอายุ 20-23 ปี เป็นเดือนที่จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานการเงินนะคะ อาจจะมีเรื่องของการงานดีๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ส่งผลในเรื่องของรายได้นะคะ เข้ามาในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยมองว่าคนโสดมีโอกาสนะที่จะพบรักจากการพูดคุยงานนะคะ หรือการติดต่องานหรือมีคนชักนำในเรื่องของความสัมพันธ์มาให้ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ความรักนะคะก็อาจจะมีการพูดคุยกัน มีความคิดที่จะวางแผนใช้ชีวิตร่วมกัน อาจจะทำธุรกิจร่วมกัน หรือมีความคิดที่อยากจะซื้อบ้านนะคะ เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะ วันพุธกลางคืนช่วงอายุ 24 ปีนะคะ เป็นเดือนที่จะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานนะคะ คือการทำงานมันไม่ราบรื่น การเจรจานะคะ ค่อนข้างติดขัด อาจจะเป็นเดือนที่พูดคุยกับใครไม่ค่อยรู้เรื่อง หรือการสื่อสารนะคะ ไม่ค่อยที่จะประสบความสำเร็จในช่วงเดือนนี้เลยนะ รวมถึงนะคะ ในเรื่องของการทำงานก็มีความขัดแย้งนะคะ มีปัญหาภายในติดขัดนะคะ หรือธุรกิจที่ทำเนี่ยมันก็อยู่ในโซนการแข่งขันค่อนข้างสูง ฉะนั้นเป็นเดือนที่ยังต้องพยายามในเรื่องของการทำงานนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะต้องรอบคอบ เรื่องของความรักนะคะ คือคนโสดอาจจะไม่ค่อยมีโชคในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาปัญหาความรักหรือความขัดแย้งจะเข้ามาตลอดเวลา ฉะนั้นต้องพัฒนาแล้วก็ปรับความเข้าใจกันให้มากๆ คนที่เกิดนะคะ วันพุธกลางคืนนะ ช่วงอายุ 25-26 ปีนะคะ เป็นเดือนที่จะมีโอกาสในเรื่องของการทำงานนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรืออาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ เป็นเดือนที่จะมองเห็นในเรื่องของลู่ทางใหม่ๆเข้ามาในช่วงเดือนนี้อาจจะต้องปรับปรุงงานสักนิดนึงนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นเดือนที่จะมีโชคนะ คนที่ว่างงานก็น่าที่จะได้งานนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินหรือรายได้ดีมากๆในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดจะพบรักนะคะ เป็นความรักที่ดีนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหา แต่ก็จะกลับมาปรับความคิดปรับความเข้าใจนะคะ กันนะคะ แล้วก็หันหน้าเข้าหากันได้เป็นอย่างดีนะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงอายุ 27-28 ปีนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเข้ามา อาจจะเปลี่ยนงานย้ายงาน โยกย้ายบ้านที่อยู่อาศัย โยกย้ายสำนักงานร้านค้า หรือนะคะ ปรับเปลี่ยนในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือเปลี่ยนช่วงเวลาทำงานก็ได้ หรืออาจจะมีธุรกิจกลางคืนมากขึ้นนะคะ รวมถึงเป็นเดือนที่มีเรื่องของอารมณ์หรือความรู้สึกที่ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ มีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้น ไม่ได้อยู่กับคนในครอบครัวนะคะ หรือไม่ได้อยู่กับคนที่เรารักนะคะ มีเรื่องของความไม่สบายใจนะ ในเรื่องของการเงินอาจจะมองหาลู่ทางหรือมองหารายได้เพิ่มเติมในช่วงเดือนนี้ถือว่ายังมีโชคอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยไพ่8ถ้วยก็คนโสดก็เป็นเดือนที่ไม่ค่อยมีโชคในเรื่องของความรักอยู่แล้วนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็มีความขัดแย้งกันไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของความไม่สบายใจเกิดขึ้นด้วยนะคะ ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้มากที่สุด ถ้ามอง8ถ้วยนะคะ ไปติดกับ8เหรียญแบบนี้บางคนมีที่นะ มีที่ทางนะ ก็อาจจะ นำที่ออกมานะ ทำให้เกิดประโยชน์หรือเกิดกำไรก็ได้นะคะ คนที่เกิดนะคะ วันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงอายุ 29 ปีนะคะ เป็นเดือนที่ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ คืออารมณ์จะค่อนข้างร้อนนะ แล้วก็ในเรื่องของอีโก้นี่ค่อนข้างสูง ไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นของใครนะคะ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน มีปัญหากับผู้ใหญ่ที่ทำงานแล้วก็ที่บ้านด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ในเรื่องของอารมณ์นี่แหละทำให้สูญเสียโอกาสในเรื่องของการงานการเงินไป ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คือคนโสดความรักไม่ค่อยสดใสนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาปัญหาชีวิตรักก็จะเข้ามานะคะ รวมถึงผู้ใหญ่นะคะ ก็ไม่ค่อยชอบคู่ครองคนรักนะคะ ของคนที่เกิดวันพุธช่วงอายุนี้ด้วยนะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงอายุ 30-33 ปี เป็นเดือนที่จะมีปัญหาการทำงานเข้ามา บางคนนะคะ ก็อาจจะมีแรงกดดัน หรือปัญหาการทำงานหรือการทำธุรกิจสะสมมาเยอะนะ ได้รับความเครียด ได้รับความกดดันนะคะ มีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะย้ายงานนะคะ หรือมีเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดอาจจะไม่ค่อยมีโชคนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ มองว่าในเรื่องของความรักต้องปรับความสัมพันธ์กันให้มากที่สุด ไพ่เก้าไม้คือคนที่มีประสบการณ์ ถ้ารู้จักใช้ประสบการณ์แก้ไขกับปัญหาจะเกิดโชคนะคะ รวมถึงนะคะในเรื่องของการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายต้องใจเย็นๆ รอดูสถานการณ์ไปก่อน คือลักษณะของเก้าไม้เนี่ยถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็เป็นการบ่งบอกว่ามีคนนะคะจ้องในเรื่องของตำแหน่งหรืออยากจะเข้ามาแย่งผลงานหรือแย่งตำแหน่งในช่วงเดือนนี้อยู่ ก็เป็นลักษณะของไพ่ที่มีเรื่องของความหวงแหนในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรือมีความกลัวเกิดขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นต้องมีสตินะคะ แล้วก็ใช้ประสบการณ์แก้ไขในเรื่องของปัญหาอย่าใจร้อนนะคะ แล้วก็รอดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆ ปัญหาทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายลงไปแน่นอนนะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืน ช่วงอายุ 34-36 ปีนะคะ จะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการทำงาน การทำงานจะประสบความสำเร็จนั่นก็คือสิ่งที่เราทำมานะคะ สักระยะหนึ่งแล้วจะส่งผลในด้านดี มีข่าวดีนะคะ แล้วก็มีผลงานที่โดดเด่นด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินรายได้ดีๆนะคะ จะเข้ามา ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดก็มีโอกาสพบรักจากการทำงาน พบรักต่างวัยนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็ยังมีเรื่องของความเข้าใจกันอยู่ แต่ต้องหาเวลานะคะ ไปท่องเที่ยวหรือใช้ชีวิตคู่ร่วมกันด้วยนะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงอายุ 37-39 ปีนะ เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของความว้าวุ่นใจ มีความไม่สบายใจ มีความวิตกกังวล มีความเครียดนะคะ การทำงานนะคะ ก็อาจจะติดขัดไม่ค่อยก้าวหน้า รวมถึงอาจจะถูกกลั่นแกล้งนะ หรือมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน มีปัญหากับผู้ใหญ่ ต้องรู้จักตรวจสอบในเรื่องของเอกสารสัญญาทุกอย่างให้ดี เป็นเดือนที่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นนะคะ นอกจากว่าคนที่ทำธุรกิจกลางคืนนะ ถือว่าส่งผลในด้านดี หรือคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเขียนนิยายนะคะ หรือว่าเขียนในเรื่องของ นิยายที่อยู่ในด้านของการใช้จินตนาการน่ะ เรื่องผีอย่างเงี้ยนะคะ ก็มองว่าถูกโฉลกนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจแนวนี้หรือไม่ได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเขียนเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเป็นเดือนที่เรามีความกลุ้มใจ มีความไม่สบายใจเกิดขึ้น ฉะนั้นสิ่งที่ต้องรอบคอบคือเอกสารสัญญาทุกอย่างต้องระมัดระวังให้มาก ส่วนในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คือคนโสดอาจจะไม่ค่อยมีโชคในเรื่องของความรัก หรืออาจจะต้องผิดหวังนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ย ความรักก็จะมีความระแวงสงสัย มีความหึงหวงกันค่อนข้างมาก รวมถึงปัญหาสุขภาพมีโอกาสที่จะเข้ามาด้วย คนที่เกิดวันพุธกลางคืนช่วงอายุ 40 ปีนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่รอฟังข่าวบางอย่างนะคะ แต่ในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็ยังไม่ค่อยที่จะก้าวหน้าเท่าไหร่ รวมถึงอาจจะมีข่าวลือแปลกๆเกิดขึ้น ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวาร อาจจะเข้ามาสร้างปัญหาหรือสร้างความเดือดร้อนในช่วงเดือนนี้ ต้องรู้จักควบคุมเรื่องของอารมณ์นะ ไพ่เจ้าชายดาบนะ อาจจะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของบริวารก็จริงนะคะ แต่เมื่อปรากฏขึ้นคนที่เกิดวันพุธกลางคืนช่วงอายุ 40 ปี ในช่วงเดือนนี้อาจจะกลับไปมีนิสัยใจร้อน หรือไร้เหตุผลน่ะ เหมือนคนที่อายุน้อยๆนะคะ ฉะนั้นต้องมีเหตุผลต้องรู้จักควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารด้วย ส่วนในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะอาจจะมีการซ่อมแซมนะหรือมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเงินที่ต้องจ่ายออกไปกับพวกช่างนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดแล้วนะคะก็เป็นความรักที่ยังไม่ค่อยที่จะชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาปัญหาชีวิตรักจะเข้ามา ฉะนั้นต้องระมัดระวังให้มากที่สุดนะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงอายุ 41-43 ปีนะ เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของความว้าวุ่นใจนะคะ มีเรื่องของปัญหากับผู้ใหญ่ หรือมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน มีปัญหาในเรื่องของความรัก อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือมีการโยกย้าย รวมถึงมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ ธุรกิจการงานอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือเปลี่ยนงานไปเลย หรืออาจจะเปลี่ยนช่วงเวลาทำงานนะคะ หรือทำงานในช่วงกลางคืนมากขึ้น รวมถึงเป็นเดือนที่อาจจะมีความรู้สึกที่อยากจะไปพักผ่อนไปปฏิบัติธรรมนะคะ หรืออยากจะพักใจสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะทำให้กลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งด้วย รวมถึงนะคนที่มีที่ทางนะคะ ที่ทางอ่ะที่ว่างที่ว่างเปล่านะคะ หรือคนที่มีที่ก็มีโอกาสที่จะนำในเรื่องของที่ทางเนี่ยมาทำเป็นกำไร หรือเกิดในเรื่องของธุรกิจเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินอาจจะหารายได้พิเศษนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดอาจจะไม่ค่อยที่จะโดดเด่นเท่าไหร่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาต้องหันหน้าพูดคุยกัน ปรับความสัมพันธ์กันโดยด่วนเลยนะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนช่วงอายุ 44-46 ปี ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้มากที่สุดนะคะ จะมีปัญหาจะมีคู่แข่งทางการค้า หรืออาจจะเจอคนเล่นพรรคเล่นพวกนะคะ หรือมีคนเข้ามากลั่นแกล้งในช่วงเดือนนี้นะคะ ฉะนั้นอารมณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าควบคุมเรื่องของอารมณ์แล้วก็มีเหตุผลมากๆ ใช้ความประนีประนอมอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ แล้วก็เข้าหาผู้ใหญ่ให้เยอะๆ จะทำให้เรื่องของปัญหาทุกอย่างคลี่คลายลงไป แต่ถ้าหากควบคุมเรื่องของอารมณ์ไม่ได้ จะทำให้สูญเสียในเรื่องของโอกาสที่ดีแล้วสร้างศัตรูโดยใช่เหตุ และทำให้เรื่องของการเงินมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอย่างกระทันหันด้วย แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ เกิดขึ้นเลยนะคะ ฉะนั้นเรื่องของอารมณ์ต้องระมัดระวังนะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนช่วงอายุ 47-49 ปี ปัญหาในเรื่องของการทำงานอาจจะเข้ามา แต่ถ้าคนที่ทำธุรกิจขนาดใหญ่ หรือธุรกิจที่เป็นอุตสาหกรรมมองว่านะคะ ยังส่งผลในด้านดี แต่ก็รู้สึกเหนื่อยมากๆ ในเรื่องของการทำงานนะ มีความรู้สึกมีความกังวลใจนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจนะคะ รอดูสถานการณ์ในเรื่องของการทำงานไปก่อน จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้น หรือถ้ามีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนงาน หรืออยากจะย้ายงาน อย่าใจร้อนนะ ต้องรอดูสถานการณ์ไปให้ชัดเจนกว่านี้นะคะ ถึงจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้นนะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายยังมากอยู่นะคะ แต่ก็น่าที่จะมีเรื่องของรายได้บางส่วนเกิดขึ้นบ้าง ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดแล้วนะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะ ต้องเปิดใจพัฒนานะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ยความรักนะคะก็จะมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ต้องปรับกันอีกมาก อาจจะมีความหึงหวงกัน แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตรักไม่ค่อยหวานชื่นเหมือนเดิมนะคะ คนที่เกิดนะคะ วันพุธกลางคืนช่วงอายุ 50-52 ปีนะคะ การงานประสบความสำเร็จนะคะ มีความโดดเด่นนะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานข้าราชการนะคะ หรือคนที่ ทำงานธุรกิจนะคะ ก็ยังถือว่าเป็นเดือนที่น่าที่จะมีผลงานนะคะ ที่ส่งผลทำให้การทำงานนะคะ ที่เราทำมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เกิดในเรื่องของข่าวดีนะคะ แล้วก็มีเรื่องของคนเข้ามาชื่นชมนะ หรือเข้ามายกย่องในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินก็รายได้ค่อนข้างดี ส่วนในเรื่องของความรักนะ ก็มีโอกาสพบรักต่างวัยนะคะ หรือคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักก็ยังมีความอบอุ่นนะคะ หรือยังมีชีวิตคู่ที่ดีอยู่ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงอายุ 53-56 ปีนะคะ ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วย คือการทำงานในช่วงเดือนนี้ต้องรอบคอบนะคะ หรือในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะคะ หรือการโยกย้ายบางอย่างมีโอกาสที่จะเข้ามานะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ค่อนข้างมากนะ ต้องระมัดระวังมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยรู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีเลย คู่ครองคนรักอาจจะ มีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้บอกโดยตรงอะนะคะ หรือมีสิ่งปิดบังไว้อยู่ ทำให้ชีวิตรักไม่ค่อยที่จะสดใส แล้วก็มีเรื่องของความระแวงสงสัยเกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้อย่างที่บอกไปแล้วไพ่เดอะมูนเนี่ย ถ้าทำธุรกิจการงานกลางคืนนะคะ หรือทำการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเขียนนวนิยายอะ นวนิยายผีอะนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเขียนนะคะ เรื่องราวนะคะ บางอย่าง หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้จินตนาการน่ะนะคะ มองว่าถูกโฉลกแต่ถ้าไม่ได้ทำงานด้านนี้มันก็เป็นความเครียดหรือความวิตกกังวล ฉะนั้นสิ่งที่จะเข้ามาแก้ไขคือต้องมีสติ อย่ากลัวหรืออย่าหวาดระแวงมากจนเกินไป จะทำให้เกิดผลเสีย เพราะไพ่เดอะมูนยังไม่ใช่ไพ่ที่จะเกิดผลลบนะคะ ถ้ามีสติหรือควบคุมเรื่องของอารมณ์ได้ยังผ่านในเรื่องของปัญหาไปได้อยู่ แล้วก็ต้องรอบคอบในเรื่องของปัญหาสุขภาพโรคเครียดนะคะ แล้วก็ระบบภายในด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะ วันพุธกลางคืนช่วงอายุ 57 นะคะ ถึง 60 ปีนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรหลานหรือบริวารลูกน้องนะคะ จะนำปัญหามาให้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังให้มากที่สุด แล้วก็ควบคุมเรื่องของอารมณ์ รับฟังความคิดเห็นของบุคคลอื่นด้วยนะคะ จะทำให้เรื่องของการใช้ชีวิตหรือการงานนะคะ มันสามารถผ่านปัญหาไปได้ ส่วนในเรื่องของการเงินก็บริวารจะทำให้เสียเงินในช่วงเดือนนี้นะคะ ความรักก็ต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกันให้มากๆด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้มากๆ มองว่าคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ก็ยังเป็นเดือนที่มีความโดดเด่นนะ เพราะว่าไพ่การเงินดีๆยังปรากฏขึ้นในช่วงต้นเดือนแล้วการงานก็ยังมีข่าวดีในช่วงนี้ด้วย เพียงแต่ว่าในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนเนี่ยมันอาจจะมีปัญหามีคู่แข่งหรือบริวารนะคะ อาจจะทำให้เรื่องของการทำงานติดๆขัดๆบ้างนะคะ หรือเรื่องของอารมณ์เนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้เรื่องของการทำงานไม่ค่อยราบรื่น ฉะนั้น ถ้าหากนะคะควบคุมเรื่องของอารมณ์ได้นะคะทุกอย่างจะราบรื่นเลย แล้วหน้าที่จะส่งผลนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินในระยะไกลนะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วย ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ